สวัสดีครับผมเจเดวิกตอรี่ ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐี รีวิวตัวเฮเลนนั่นเอง ที่เลเวล1เลเวล1ค่าเลเวล1รีวิวตัวเฮเลนนั่นเอง แข่งเดียวจะดีกว่า เฮ้ยอันนี้แข่งทีมดีกว่าสิ ผมจะเล่นตัวเฮเลนไม่รู้จะแพ้หรือเปล่านะครับ
มาเลยมาเลย
มันก็ เจ็บ โอเค กัดเลยกัดเลย
เริ่มเกม
GM อะไร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ต้องเล่น
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
3โอ้ไม่กากเอ้ย MJ เลย
Double 10
ดับเบิล โอ้ยใช่ เดี๋ยวพี่10ให้เองน้อง น้องไม่ต้องห่วง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่12ก็10อ่ะ
Double 8
จำเปลี่ยนใช่เลย
Double 8
เติมเปลี่ยนให้หมดแล้วก็ไป
ตาฉันแล้ว 9
ยังได้ข่าวได้แปดได้ร้อง
เสี่ยงดวง
มันออกโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
Double 10
โอ้สวยมันได้10
9
โอ้ คุณผู้ชมครับ
7
โอ้โหเพื่อน นี่ต้องคนนี้แหละดู
Double 12
มาดับเบิล12เลยครับไวมากครับ โอ้โหดูเขาทำเขาใช้การดีลงตัวนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เก่งนะเก่งเก่ง
11
จังเวล30โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมอ้าวโห
ตาฉันแล้ว
โอ้โห12ต้องโอ้ย10
7
โอ้7ได้7ก็ยังดีต่อสุขภาพร่างกายอ่ะ
8
ได้8เฉยเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
12
10
เอ้ย12ได้10เฉย ไปแล้วบ๊ายบาย
10
แต่ว่าเสียงเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5 สร้างแลนด์มาร์ค 6 ตาฉันแล้ว
ที่ละ7
9
เฮ้ย7ได้9บินบินถูก อะไรอะ
3
ทำอะไร มันจะ
Double 8
มันจะบ่เปิดเลย
8
พี่อาจจะไม่ไปก็ดีพี่ก็ไม่อยากไปแล้วเนี่ย โมโห
ตาฉันแล้วพื้นที่เป้าหมาย
พี่ก็เฟลเมื่อวานเนี้ยคือทุกคนก็เห็นว่ารู้สึก น้อยใจ
7
ไม่เหลือหรอกเด็กเขาก็เอาเด็กใหม่ไปสิ
เยี่ยมไปเลย
เจ๋งอ่ะ
เยี่ยมไปเลย
ศัลยกรรมเยอะๆนี่
โอ้โห เอาในเยี่ยมไปเลย
3
ความที่ลูกจะชอบเถอะ
เจ้าเด็ก
ก็ใช่ไงใครก็ต้องเอาลูกในบ้านก่อนถูกป่ะไปเอาลูกนอกบ้าน
เอ็ดเยี่ยม
เสี่ยงดวง
สตาร์ทอีก
พูดแล้วพี่ก็นอยพลานอยพี่ก็
ได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ไหม
สั่งแลนด์มาร์ค
7
โอ้ my god O M O M เลย อะไร
Double 10
หมดแล้ว
7 ตาฉันแล้ว 9
บิน
เสี่ยงดวง
โต๊ะพี่แก้วพี่
เลือกพื้นที่รับพลังคริสตัล พลังคริสตัล Double 12 7 ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เยี่ยมเยี่ยม
ตาฉันแล้ว Double 4ตาฉันแล้ว
แค่อันเดียว
Double 6 ชั่นพิเศษ เลือกพื้นที่แช่แข็ง ตาฉันแล้ว 9
Start up เปิด
Double 6
เนี่ยจะยังจะได้ ดีก็ได้ดีละ
พลังคริสตัล 9
เลยหยิบ
5
อ้าว what เฮ้ยจะลากเราไปลากมันไม่ลากแล้วใช่ไหม ลากแล้วนี่จบ
5
มันเป็นเยี่ยมดีเลย
ตาฉันแล้ว 8
Start up start start start
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 Double 2เสี่ยงดวง 5
Start up เติร์ดเติร์ดเติร์ด
Double 10
โอ้โห my god
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
ก็จะเบอร์2ไปโอ้ start up เติร์ดเติร์ดเติร์ด อย่ามาลายนะตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ สตาร์ทอัพเติร์ดเติร์ดเติร์ด ไปครับ เยี่ยม ล้มละลาย Yes ชนะแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็สวยจะขอให้ เฮ้ย ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บายเจอกันคลิปหน้า